ทดสอบอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของ CLS53 นะครับ ได้มีโอกาสขับรถไปเที่ยวเมืองเหนือ อำเภอปาย แม่ฮ่องสอนนะครับ เชียงใหม่ เชียงราย แล้วก็กลับสมุทรสาคร ระยะทางรวมก็ 2,245 กิโลเมตร ใช้เงินเติมน้ำมันไปทั้งสิ้น 5,099 บาทนะครับ เป็นเบนซิน 95 ก็ลิตรละ 29.10 บาทนะครับ ช่วงภาคกลาง แล้วก็เมืองเหนือก็ประมาณ 30 บาทนิดๆนะครับ ก็ตกเป็นกิโลละ 2 บาท 20 สตางค์ ก็จัดว่าประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้าเทียบกับแรงม้า 435 แรงม้านะครับ ผู้ร่วมเดินทางนี่คือ 5 ท่าน สัมภาระเต็มท้ายรถเลย ก็มีแรงบิดที่ดี ขึ้นเขานี่เหลือๆครับ กำลังเหลือๆ แล้วก็ระยะเบรกของช่วงของระบบเบรกนะครับ จานเบรกหน้าขนาด 370 มิลนะครับ 4 พอร์ต ส่วนจานเบรกหลังขนาด 360 มิล 1 พอร์ตไฟฟ้านะครับ ระบบเบรกทำงานดีมากครับ คือผมไม่ได้ใช้ Engine Brake เลย ก็คือปล่อยไหลตามปกตินะครับ ก็ย้ำเบรกบ้างเป็นบางช่วงนะครับ เบรกไม่มีอาการ fade เลยครับ ถึงแม้จะเป็นทางลงเขายาวๆ เบรกติดต่อกันนานๆ ก็ไม่มีอาการ fade ครับช่วงล่างของ CLS53 เนี่ยเป็นระบบถุงลมครับ ก็คือให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ แล้วก็สามารถยกความสูงได้ของตัวรถได้เมื่อเจออุปสรรค แล้วก็สามารถลดความสูงของตัวรถลงได้ เมื่อต้องการใช้ความเร็วนะครับ ก็คือสูงขึ้น 1 นิ้วได้ และก็ต่ำลงอีก 1 นิ้วได้นะครับ จากความสูงปกติระบบช่วงล่างก็คือขับเคลื่อน4ล้อ ให้การเกาะถนนที่ดีครับ โค้งกว้างๆเนี่ย 150 กิโลเมตรเนี่ยเข้าได้แบบสบายๆ ในโหมด comfort ก็เข้าได้ครับ
CLS 53 นะครับ รอบเครื่องยนต์ประมาณ 1,750 ได้ความเร็วที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วเดินทางประมาณนี้กับรอบเครื่องที่ 1,750 นี่ทำให้ประหยัดน้ำมันนะครับ ตรงสกอร์ตรงคำว่า EQ เนี่ย ถ้าเราเติมคันเร่ง คำว่า power จะขึ้นมาเป็นสีเหลืองนะครับ นั่นคือมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดมาช่วยแรงบิดนะครับ เวลาเราเร่งแซงอะไรเงี้ย จะมีแรงบิดในการเร่งแซงดีนะครับ กลับกันนะครับ ถ้าเราเบรกนะครับ ฝั่งขวาที่เป็นชาร์จจะเป็นสีเขียว นั่นคือจะเป็นการชาร์จไฟเข้าไปในแบตเตอรี่ 48 โวลต์ของ Mild Hybrid นะครับ อันนี้เราเติมคันเร่งปุ๊บ มอเตอร์ไฟฟ้าจะเข้ามาช่วยนะครับ ตัวนี้ก็คือทำให้ประหยัดพลังงานไฟฟ้าประหยัดพลังงานน้ำมันนะครับ ก็คือเวลามีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยนิดหน่อยนะครับ เวลาเราเร่งแซงอะไรประมาณนั้นทำให้เราประหยัดน้ำมันนะฮะพอเราเติมปุ๊บ power จะเริ่มมานะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าจะเข้ามาช่วย ถอนคันเร่งปุ๊บเป็น regen ครับ ปั่นพลังงานไฟฟ้าเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่ 48 โวลต์นะครับ อันนี้มี 9 เกียร์ฮะเกียร์สุดท้าย เกียร์ที่ 9 นี่ความเร็ว 120 รอบเครื่อง 1,750 ประหยัดน้ำมันมากครับ คันนี้ที่ผมลองวิ่งมาจากกรุงเทพเนี่ยตอนนี้วิ่งมาประมาณสัก 500-600 กิโล ก็คือเติมน้ำมันเป็นถังที่ 2 ครับ ลองคิดดูแล้วเนี่ย เติมน้ำมันเต็มถังจากสมุทรสาครวิ่งมาถึงทางที่เราจะกำลังขึ้นเถินนะครับ 20 กิโลก่อนถึงเถิน ตอนนั้นเติมน้ำมันเข้าไปเต็มถังก็อยู่ที่ประมาณ 40 ลิตรนะครับ คิดไปแล้วว่าคือ 40 ลิตรคูณ 29.10 บาท แล้วก็เอาไปหาระยะทางวิ่งมาได้ 490 กว่ากิโล ตกกิโลละ2บาท30 ตังค์ครับ ถือว่าประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับ โอเคครับ